<laughs> อะไรนะ
เรียกผักบุ้งป่าแล้วกัน
บุ้งป่าไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ผักบุ้งป่ามันมีต้นด้วยเหรอ
เอาล่ะ
นี่ผักอะไร
ใช้เชือกเต็มที่เลย มาเรื่อยๆเลยครับผม นี่คือกิจกรรม ธุดงค์ adventure
หนูว่าเหมือนค่าย
กระเป๋าเนี่ยนั่งนั่งบนกระเป๋า
ค่ายทหารตอนนี้เรากำลังผจญภัย
ขึ้นไปเลย
เพื่อเข้าไปสู่ดินแดนสุขาวดี
ถ่ายไหม ถ่าย
เฮ้ย โอ้โห ปีนกันซะแบบ กี่องศา ประมาณแปดสิบห้า
ตอนนี้ เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า แต่ก็ลื่นด้วย ฝนตกด้วยทำให้การปีนป่ายลำบาก แต่ทุกคนก็ยังยิ้มแย้ม <laughs> อี วิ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 ยอด วิยอดยอดเป็นไรเป็นไร โอ้เห็นพี่ไม่สนใจแกทิ้งตัวเลยเหรอ
เรียกร้องไม่ได้เรียกร้องความสนใจ มันฟาดปากจริง
ไม่หรอก เมื่อกี้มันหักใช่ไหม
ฮะ
พึ่งพึ่งพึ่ง
ไม่มันเลื่อนเลื่อนเอ้ยมันลื่น
อ๋อโอเคโอเคโอเคระวัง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 
ปากฟาด
เป็นไรป่ะ
ไม่เจ็บ
โอเคเก็บโอเคไม่เป็นไร ประมาทไม่ได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ สุดยอดมากระวังระวังระวัง วางก่อนวางก่อน ขึ้นไปทีละใบ ฮะ
วางมานานแล้ว
โอเคโอเค เอาค่อยๆอาจารย์ หลักสูตร <laughs> ลูกเสือลูกเสือสำรอง
อ๋อ
มันโหด
มันช็อตนี้ยังไม่
นะครับสวัสดีครับนะครับผมธราธนาจิระวรัตน์นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเอ็มนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนยอดเขาดอยดอยหลวงนะครับตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิ
อ่ะ อ่า ภูหลวงภูหลวงโทษที
อ๋อภูหลวงใช่ไหมครับโอ้ผมมั่วครับ
ครับผม <laughs>
นะครับแต่ไม่เป็นไรครับถึงมั่วได้แต่เราก็มาถึงได้นะครับก็เป็นทริปครั้งแรกนะของผมแล้วก็มีพี่ๆในทีมนะครับนี่
อ่า เออ อ่าเอานี้
สุดยอด Adventure Trip Man นะครับ
อ่า
คือไม่มีเขานี่ขึ้นกันมายากมากนะครับบุกป่าฝ่าดงมากๆนะครับนะครับแล้วนี่ครับพี่ยอด
เออโหสุดยอด ไฮ
นะครับนั่นนั่นก็สาวน้อยมหัศจรรย์นะครับน้องนิต้านะครับแล้วก็อาจารย์โจ้นะครับ
อาจารย์โจสุดยอด
ตอน สุดยอดนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่บนยอดนะครับบรรยากาศแบบโอ้เอเวอเรสต์โคตรๆนะครับเห็นไหมครับแผนกล้องไว้สามร้อยหกสิบองศานะครับ
โอ้โห
นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะสักประมาณสักประมาณสัก ไม่เกินยี่สิบเมตรเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับแต่เราก็ยังเดินเดินต่อไปนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่น้ำตกนะครับตอนนี้เราลงไปหาอาจารย์
อ๋อ
นะครับ
น้ำตกมีส้มตำด้วยไหมครับ
เอ่อมีซกเล็กครับ
<laughs> ส้มเล็ก
นะครับเดี๋ยวเราไปกินซกเล็กที่น้ำตกนะครับ
เข้าป่าปิดกันนะครับ ภูยองภู
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณครับ
นี่คือ
ครับ
ข้ามน้ำข้ามภูเขาไม่มีทะเล
ภูยองภู ภูยองภูคือ
ภูยองภู
คือภูยองภูคือภูที่อยู่บนยองภูอีกทีครับถูกไหมพี่ไม่ใช่
ภูยองภูก็คือภูที่อยู่บนภู
อ่าอีกทีหนึ่งนะครับเป็นจุดสูงสุดของภูดอยหลวงเอ๊ะ
ภูหลวง
ภูหลวงที่นี่นะครับเป็นจุดสูงสุดนะครับก็เรากำลังขึ้นไปกัน
ครับผมนี่คือ ทาง
ขึ้นหน้าผาปีนอะไรแบบ
ทุลักทุเลพอสมควรแต่ก็สนุกสนาน
ต้อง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 ใส่คอมเมนต์ตรงนี้ว่าเหนื่อยสัตว์ตรงนี้
เชือก
ต้อง
ให้น้องเขาเขาหลุดคนเขาหลุดมาพัก
เหนื่อยสัตว์ อ่ะ
อาจารย์
ตรงนี้หน่อย
คือที่เราปีนคือปีนตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับ
ตรงนี้ตรงแรกครับ
บ้านพ่อใหญ่ผล
บ้านผู้ฝนอยู่ตรงนี้
บ้านผมอยู่นี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องก่อนล็อกกล้องก่อนล็อกกล้องก่อน
บ้านพ่อผล บ้านพ่อผลอยู่
ตรงนี้บ้านพ่อฝน
อ๋อผ่านหน้าต่าง
ตรง
คือ
ที่เราเคยไปสักบีเวอร์สุเทพ
ที่นู่นที่เหนือ อ๋อครับผมอาจารย์
โนดาตสักเป็นคืนที่สี่คืนที่สี่นี้พอตื่นเช้ามาปุ๊บนี่
ครับ
เดินนี่เลย
อ่า อ๋อครับผม
อ๋อที่ตอนแรกเราจะไปกันแล้วเราไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
คืน คืนนี้เราอยู่เมื่อคืนนี้เราอยู่นี่อืม
อืม
เดินขึ้นมานี่เดินไต่ขึ้นมานี่ เมื่อคืนเมื่อคืนนี้เราอยู่นี่เมื่อเช้าเดินมานี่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 มานั่งอยู่ก้อนหินตรงนี้ภูยงภูอยู่ตรงนี้
อืม
อ่าอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เดินขึ้นมานี่ชันๆก็ตรงนี้แล้วก็เดินนี่ก็ มาหยุดนี่ แล้วก็เดินนิดหนึ่งมันพักนอนนี่นอนนี่พรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้เราไม่ต้องลงนี่เส้นหนึ่งมันลงทางด้านด้านนี้ได้มาหล่นมาหล่นเครื่องบินตก
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็มาหล่นถ้ำได้
อ๋อ
ลัดมานี่เลย ไม่มีเวลาพอ
อ๋อ
นี่หล่น เหมือน ก้อนหินก้อนใหญ่มากเลยเหมือนเครื่องบินยาวโบกี้เป็นร้อยโล
อันนี้อาจารย์ยังไม่เคย พาไปถึง
เป็นร้อยร้อยเมตรแล้วคนนี้เดินเข้าในโพรงนั้นเลยทะลุเลยเหมือนเครื่องบินเลยแหม หล่นขึ้นมา
อาจารย์ยังไม่เคยพาไปถึงใช่ไหมครับ
หล่นหล่นถ้ำหล่นถ้ำหล่นหล่นถ้ำหล่นหล่นกนเครื่องบิน หล่นเครื่องบินตก อ่าอันนี้คอปเตอร์เคยตกตรงนี้อ่า
อ๋อ
แล้วก็เส้นทางมันเดินมานี่ได้มาทะลุตรงที่เรานั่งนี้ได้แล้วก็เชื่อมกับเส้นนี้เชื่อมกับรถแคร่ผาช่องหน้าต่าง วันนี้เรานอนนี่เราไม่ไปนี่ปกติแล้วโปรแกรมต้องเจ็ดวัน ภูหลวงเนี่ยมานี่นอนหนึ่งสองสามสี่ห้า แกรนภูหลวงทัวร์ หกนี่เลย หก
อืม
ลงเลยเจ็ดพอดีเลยอืม
อือหือ
อันนี้ คืนที่หนึ่งเมื่อคืนนี้เราก็มาเดินมานี่แล้วก็ขึ้นมานี่มานอนคืนที่สองเราไม่ไปตัดโปรแกรมแล้วเราก็ย้อนลงเส้นนี้
อ๋อ
ย้อนลงมาทะลุนี่ ส่วนทะลุแยงคิงก็อ้อมนี่เลยตีเมื่อนี้พรุ่งนี้นะเดิน แต่ว่าอันนี้เป็นคืนสุดท้ายแต่ว่าคืนที่สามยังไม่ได้ลงนี่
แต่อาจารย์จะพาลงทางนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ลงไม่ลงไม่มีเวลาพอ เราเรากลับทางเดิมนี่แหละ
โอเค